เราเพิ่งเข้าใจว่าความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่เรากลับมองข้ามมันไป จนวันที่มันไม่เหลืออยู่แล้ว ความรักมันไม่ใช่เรื่องของใครต้องดูแลใครอยู่ฝ่ายเดียว แต่มันคือการพยายามรักษากัน แม้ในวันที่ทุกอย่างมันเริ่มห่าง เราจำได้แค่คำถามง่ายๆ ว่าเหนื่อยไหม หรือการจับมือกันในวันที่ไม่มีแรง มันช่วยประคองหัวใจ แต่เราก็ปล่อยผ่านมันไป จนสุดท้ายความผูกพันมันค่อยๆหายไปเงียบๆ เหลือแค่ความเสียใจ ที่ต่อให้เสียใจแค่ไหน มันก็เอากลับมาไม่ได้อีกแล้ว ถ้าใครยังมีเวลา อย่ารอให้มันสายเกินไปเหมือนเรา
แต่ไม่เลือนลางฉันยังขอบ